แม่มาแล้ว อั้มพัชราภา เล่น TikTok เปิดคลิปแรกยอดวิวพุ่งปรี๊ด อัปเดตวงการบันเทิงไทยและต่างประเทศเมื่อโลกนี้คือละครโดยร้านมายอง
สนับสนุนรายการโดย ร้านมายอง ศูนย์จำหน่ายจักรยานไฟฟ้าในราคาเริ่มต้นเพียง 9,890 บาท มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นสีสันสวยงามถูกใจทุกเพศทุกวัย พร้อมบริการจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์บริการซ่อมบำรุง โดยช่างมืออาชีพ ร้านมายองศูนย์ รวมสรรพสินค้าถูกครบดีที่เดียวจบ
เปิดวาร์ปทำเอาแฟนๆใจฟูไปตามกันเลยนะครับ เมื่อซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภาขวัญใจของทุกๆคนนั้น ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตอนนี้ได้เปิดช่อง TikTok แม่เล่นกับระบบเข้าแล้ว โดยอั้มพัชราภานั้นได้มาโพสต์โปรไฟล์ TikTok ของตัวเองบอกผ่าน Instagram พร้อมทั้งแคปชั่นอ้อนๆฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆว่า มี TikTok กับเขาแล้วนะ มือใหม่สุดๆยังเล่นไม่ค่อยเป็นฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะและแฟนๆที่เข้าไปตามส่องอย่างไวกับโพสต์แรกที่อั้มพัชราภาโพสต์รูปสวยๆของตัวเองในลุคเท่ๆแต่ก็แอบเซ็กซี่กับแคปชั่นว่า Hi ค่ะและยังมีคอมเมนต์ต่อมานะครับคอมเมนต์แรกสวัสดีค่ะทุกคนแต่ไม่กี่ชั่วโมงคนดูคลิปก็หลายแสนแล้วนะครับเรียกว่ายอดพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดในที่สุดก็มีวันนี้รวมถึงคนที่มาคอมเมนต์เรามาดูคอมเมนต์คุณอั้มกันนะครับเช่นคอมเมนต์แรกนะครับรอคุณอั้มมาอยู่ในตอตอด้วยกันนานแล้วจ้า คอมเมนต์ต่อมานะครับพี่อั้มมาแล้วตัวแม่ตัวมัม number one คอมเมนต์ต่อมานะครับมาแล้วค่ะพี่อั้มนี่สวยตลอดกาลเลยและคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนสวยสวยตลอดกาลเวลาขอบคุณนะคะน้องอั้มที่มาอยู่ตรงนี้จะตามไปให้ทุกช่องทางเลยค่ะที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับก็บอกว่างี้หรอที่สุดเลยงับ ลงบ่อยๆนะคะ และคอมเมนต์ต่อมาก็ แจ้งว่าติดตามพี่อั้มแล้วนะคะคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าดาวทีทีมาแล้วตัวจริงซะด้วยและอีกคอมเมนต์ต่อมานะครับตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมขอให้ผู้ติดตามครบ10 ล้านไวๆและอีกคอมเมนต์ต่อมาก็ รู้สึกแปลกใจก็เลยคอมเมนต์ว่าของจริงใช่ไหมกลัวโดนหลอกแล้วก็พี่อั้มเล่นจริงเหรอไม่ใช่ช่องแฟนคลับนะคะนี่คือคอมเมนต์ของเหล่าแฟนๆที่เข้ามา กดติดตามกดไลค์ TikTok ของพี่อั้มนะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ให้ด้วยนะครับจะดีใจมากๆเลยสำหรับวันนี้ ร้านมายองลาไปก่อนสวัสดีครับ